สวัสดี สวีดัส สวัสดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน เป็นจั่งใดกันแน่น้อ งวดที่แล้วมา พากันโชคพากันหมานบ่ครับ ส่วนตัวน่ะมัก 31 กับ 12 แล้วครับ งวด มันผันมาออก 30 03 703 เนาะ 703 กับ 75 แต่ว่าเข้าอยู่เด้อครับเด้อ เข้าอยู่ นี่ 03 ตัวตรง อันนี้เป็น 30 ตัวกลับนะครับ เข้าตัวหนึ่งนะครับ งวดที่แล้วนี่เข้าตัวหนึ่งเด้อ ผู้ใดโชคผู้ใดหมานนำลูกหลานบ่น้อ งวดนี้ก็ฝันแล้วเด้อครับ เทิงฝันเทิงเฮ็ดได้โตเดียวกันขอหล่อเลย ผู้ใดอยากได้ ผู้ใดอยากเป็นแนวทางก็กดติดตามนะครับเด้อ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับเด้อ อยู่ในช่อง YouTube มีเด้อครับ อยู่ในช่อง YouTube ก็เป็นคนไกลบ้านนะครับ คนไกลบ้านๆ นะครับเด้อ หรือว่าพิมพ์ไปไกลบ้านๆ ก็ได้ครับ หรือจะเป็นชื่อภาษาอังกฤษไกรรัตน์ เชื้อแพงก็ได้นะครับ อยู่ใน YouTube ก็มี ใน TikTok ก็มีนะครับ ผมจะลงให้ทั้งสองอันเลย แล้วก็ในเพจของหวยๆ ต่างๆ นะครับ ก็จะมี จะบ่ค่อยเฮ็ดคลิปปานใดดอกครับ แต่ว่าจะเน้นที่ความมาเกือบ 100% นะครับผม งวดนี้ก็ได้แล้วเด้อครับเด้อ แต่ว่าจะมาเว้าเท้าความถึงตัวที่มันออกนะครับ งวดนี้ออก 75 กับ 703 นะครับ 75 ตัวนี้จะเป็นเลขล่างนะครับ 03 ตัวนี้จะเป็นเลขบน แต่ผมจะดึงมาไล่เฉพาะสองตัว สองตัวนี้นะครับ สองตัว หลักหน่วยกับหลักสิบนะครับ อันนี้จะเป็นล่างนะครับ 75 ไล่ออกมาเราจะได้แปดตัวเหมือนเดิมนะครับ แปดตัวเหมือนเดิม 75 76 77 75 74 73 75 85 95 75 65 55 นะครับ งวดนี้จะมีเบิ้ลอยู่ 77 กับ 55 นะครับ งวดนี้จะมีเบิ้ลสองตัวเหมือนกับงวดที่แล้ว มีเบิ้ล 22 กับ 33 แต่ผมคิดว่าเบิ้ลไม่ออกนะครับ เบิ้ลไม่ออก ส่วน 03 บนนะครับ จะเป็น 04 05 02 01 03 13 23 93 83 ไล่แยกมาเราจะได้แปดตัว เลขที่มัก เลขที่ชอบ เลขที่ฝันงวดนี้นะครับ อาจจะวงให้เลยนะครับเด้อ ผู้ใดมักก็ติดตามเอาเด้อครับเด้อ งวดนี้ ถ้า 65 นี่มันจะอวยหัวเป็น 95 นำเด้อครับ บ่ถิ่มครับ 01 13 ก็บ่ถิ่มครับ อันนี้เลขที่มักเด้อครับเด้อ เลขมักเลยนะครับ เลขตาม 03 นี่เลขตามนะครับ อันนี้เลขฝันนะครับ ตัวนี้ฝันว่ามีคนมาบอก 65 นะครับ มื้อคืนวันพระ วันที่ หลังเลขออกวันที่ 18 วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ฝันว่ามีคนมาบอกว่า เลขมา 65 นี่แหละครับ เลขมาหรืออิหยังเพิ่นเว้ากันนี่ครับว่า 65 95 นี่จะเป็นเลขอวยหัวของ 65 6 กับ 9 มันตัวเดียวกันเนาะ ครับผม 6 กับ 9 มันตัวเดียวกัน ทีนี้ 03 นี่ ผมก็สิตาม 13 ตัวเก่า เลขวันเกิดลูกชายวันที่ 31 แล้วก็เลขรถก็ 31 ก็เลยตามตัวเก่า เลข 01 นี่ก็เลขตามนี่แหละครับ เลขตามคือเก่า แต่วันที่ 13 ของในหลวง ร.9 นี่ บ่รู้ว่าเพิ่นจะให้ออก หรือจะขึ้นเป็นตัวนี้ ก็บ่รู้ ก็บ่แน่ หรือจะเป็นวันที่ 12 สิงหา พระราชินีก็บ่แน่ เพราะว่า 12 สิงหาเฮายังบ่ออกเนาะ เลขงวดนี้ก็วันที่ 16 เดือนกันยานะครับ 16 กันยา งวดต่อมาก็คือ 16 กันยา 65 นะ มักตัวใดก็เลือกเอาเด้อครับเด้อ นี่แหละครับ เป็นไปได้ทุกตัวครับ อาจจะมาตัวหนึ่งหรือสองตัว แต่ส่วนมาก ผู้ใดมักก็ตามเลยเด้อครับเด้อ งวดนี้มาแท้ๆ แล้วครับ จั่งใดก็ต้องถืก ผู้ใดที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนนะครับเด้อ อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ เด้อครับ